บรรยากาศทางไปหาเห็ดครับผม นี่พาเดินทางขึ้นป่าหาเห็ดบดเห็ดขอนเห็ดลมครับ จากมาภูหินด่างครับผม ป่าหนองเม็กครับผม ไปตามไปลุ้นไปเบิ่งกันครับ สิได้สิมานบ่ โอ้ กำลังย่างขึ้นภูครับผม โอ้ย เมื่อยแล้ว ครับ ขอแหล่แห่งมันครับ โอ้ย มาออกหวาดเสียวแท้เนาะ สิเก็บได้บ่เนาะ <laughs> สิหักเลยครับนี่ อยู่หน้าผาครับ หน้าผาชันแฮงครับ โอ้ย ครับ มีแต่ดอกงามๆเลย เป็นเข้าแถวกันเลยครับ เอา เบิ่งสิเก็บกันจังได๋ มากันสองคนครับ เอา เริ่มงานบัดนี้ สิได้แค่ส่ำนี้บ่จ๊ะ <laughs> ข้างหน้าบ่ได้ดอกข้างหน้า โอ้ย ขอนแรกก็อันตรายเลย เอา ใส่เลย ใส่ไป ดอกอันนี้เนาะ เป็นเห็ดซุปแน่ละ เอา จับไม้พุงแล้วจะสิได้เนาะ โอ้ย ได้ซะเด้อ ไม้พุงอ่อน
ไม้พุงอ่อนนี่
ไม้พุงอ่อนเด้ บ่เป็นท่าเด้นี่
ไม้พุงสิแก่แค่อยู่
บ่แม่น มันบ่ได้บ่ เขาจังบ่
เขาบ่เห็น มันกินมาสิเหลือบ่
เนาะ โอ้ นั่นเลยแหล้วเนาะเพิ่น
โอ้ เก็บไปไตไปเลยครับนี่
แม่นออกลงไปสุดหดเงาอยู่บ่
สุดเพิ่นเด้อ
โอ้
สุดเลย สุดเงา
เห็ดก็ออกหวาดเสียวเหลือเกิน ขอนแรกก็หวาดเสียวเหลือเกิน <laughs> บ่เป็นตาได้เลย แต่ก็ใส่วิชาเนี่ยครับ <laughs> อุ้ย เอายากครับ ขึ้นเอาครับ หมด ออกหลายครับ เอา ขอนแรกเก็บอยู่ดินครับ นี่ดอกใหญ่ เนาะ ผู้หนึ่งขึ้น ผู้หนึ่งตากเก็บเห็ดอยู่หลัง <laughs> ขอท้าครับมื้อนี้ โอ้ย เป็นดอกใหญ่หนาเลย พอดีซุปเลยรุ่นนี้ เก็บอยู่ อันนี้ข้างนอก บ่ได้เก็บในค้อนเลยว่ะ แน่นอนครับ ตาแล้ว
คนมาคนหลายวันนี้เชียงกีบนะ
มีแต่บ้านเฮาเว้ยอย่าพามา
ขั้นท้องขั้นแดงวันนี้ ว่าไหนลบเตี้ยลบที่
ขอนแหลกครับเกือบเต็มตาเลย ดอกใหญ่แห้ง ที่ดอกก็น้ำงามเลยครับ มีแต่รุ่นซุปครับเอ้าแกงก็ได้อยู่หน้านี่รุ่นนี้เนาะ แกงนักซุปอู้ดอกใหญ่ปะนี่ กำลังมาเธอแหลกครับนี่ ออกมันทั่วขอนเนาะขอนยังซุ่มอยู่มั้งมันออกดอกขาสั่นแห้ง เก็บไปเหลืออีกหน่อยเต็มตาดอกรุ่นนี้ โอ้ยครับ พอดีแกงทั้งแกงทั้งซุปครับรุ่นนี้ ออกตามปลายขอนครับ ดอกหนาดอกไงดอกงามครับอู้ แต่ออกบนทั่วขอนครับขอนยังเปียกแห้งอยู่ อาจจะเป็นรอบหนานะ ผมว่า สิออกทั่วขอน นี่ออกแต่มองได้ถึกแดดนี่นะ ดอกนี้ซุปครับผม ดอกหนาๆงามเลย ออกน้ำปลายขอนครับ เป็นขอนแตะมั้งเนาะ แต่ขอนซี่ครับ มีภาพเปลี่ยนบรรยากาศครับขึ้นป่าขึ้นเขา เดินป่าล่าเห็ดบดเห็ดขอนเห็ดลมครับ เปลี่ยนบรรยากาศ ครับผม กับหลุนกันเรื่อยๆคือเก่าแล้วครับสิมานบ่ ครับ บรรยากาศเครื่อง เขาครับ นะ ว่านเลยเห็ดกอครับปลาลาง มีตามเมืองเห็ดบดเห็ดขอนเห็ดลมครับ พี่อู้เนาะ ดอกงามอยู่ดอกงามอยู่ เอ้า มีหลายรุ่นตัวดอกเห็ดในนี่ รุ่นแรกก็มี ตัวนี้ออกใหม่ ไปไหน เดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์ก่อน ขึ้นได้บ่ ดอกน้อยๆอ่อนก็มีครับ หลายรุ่นอยู่ครับ ตัวนี้รุ่นพอดีแกงครับรุ่นนี้ นี่คือดอกหนาๆครับมัน ว่าสิขึ้นมาเมื่อวานครับ บ่ได้ขึ้นมา คาเกี่ยวข้าวครับผม ตั้งท่าว่าสิขึ้นมาวาน เลยได้มามื้อนี้ครับ อู้ยครับ โอ้ แต่ละดอกมันแต่ดอกใหญ่ครับ ใส่ใน โอ้ย ยังงามอยู่ตัวนี้ เอ้า คือยากแต่บัดนี้ ใส่ขึ้นตาหาได้รุ่น แดดข้างนอกนี่
แดดคัก แดดคักพี่น้อง
แดดคัก แดดคัก กว่าสิพ้อแต่ละคน เต็มตาเร็วครับรุ่นนี้ สิเต็มตาแล้วครับผม มีแต่ดอกใหญ่มื้อนี้ โอ้ แดดฮ้อนครับมื้อนี้ บรรยากาศอยู่ภูอยู่เขาครับผม ไปลุ้นกันเรื่อยๆครับผม ใส่นี่พอดีแกงนะครับเนี่ย ออกหลายแต่ออกนำปลายเนาะ เห็ดมัน ตัวนี้ออกในต้นครับผม มีหลายรุ่นอยู่ครับ นี่ ตัวนี้รุ่นอ่อน ออกใหม่อยู่ ยังอ่อนเลยครับนี่ ออกขึ้นไปเทิงเลย
ออกประมาณนิดเดียวนี่
โอ้เด้อ ออกในกาบนี่ยังไป โอ้ ตกใส่หน้าซะละ สิงามไว้ตกใส่หน้า ขบวนสิแถก็บ่เห็น คนซุปเลยครับนี่ โอ้ เป็นแถวเลย เก็บไปเลยครับ ฮะ
โอ้ถ้าได้ออกทุกปีนี่ตั้งแต่เกิดมากำลังเคยเห็นหนึ่ง
เห็นยัง
มันก็เสก ไม่เห็นหนึ่ง
<laughs>
ต้องไปกี่เอากินบ่
สิแม่นแล้วล่ะ อู้
น้องป้ามากำลังเห็นหนึ่งเสกเนี่ย
ออกน้ำปลาน้ำผูเนาะ
เสียโอ้ไปกี่โอ้ ไม่เจอเสีย เสียมันจะบาด
กินหมกเสกมาบ่ เอ้า มีแต่รุ่นซุปครับบัดนี้ หลายอยู่ออกในหาดมันครับ ก็วันหลายไปไหนครับเห็ดช่วงนี้ ออกมาทั่วขอนครับ ดอกใหญ่ครับเก็บเอาไปซุปครับ ดอกหนาเลย ผลงานยอดใดยอดมันมื้อนี้ครับผมเดี๋ยวเตรียมตาอยู่ครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมอีกคือเก่าครับผม ไว้ลุ้นนำกันมือใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม